นี่คือ Benz นะครับ W202 C 200 Elegant นะครับ
ครับ
รถคันนี้เป็นปี 97 นะครับ สวยเดิมทรงลุงนะครับ
ใช่แล้ว
149,000 บาท ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าเดิมไม่พอนะครับเขายังมีออปชั่นหายากเข้ามานั่นคือเป็นม่านหลังไฟฟ้ามาให้จากโรงงานนะครับ
ใช่แล้วครับผมผิวพรรณทั้งคันก็สวยงามเลยและคันนี้ได้เป็นป้ายเดิมตั้งแต่วันที่คันนี้เขาออกป้ายแดงมาเลย
เป็นไงครับ ครับ
ป้ายคลาสสิกติดตัวรถไปเลยครับผมพวกล้อแม็กยางทุกอย่างสภาพสวยงามพร้อมใช้งานได้เลยครับ
ครับ ไม่ต้องเก็บสีกันเลยทีเดียว
ไม่ต้องเลย
นะครับ ฟิล์มกระจกใสแบบนี้นะครับเป็นสีเขียวนะครับ
ใช่ครับ
ดูผุดผ่องมากนะครับเห็นไหมฮะแผงประตูทุกอย่างสวยงามเบาะเดิมหนังเดิมจากโรงงานทุกตัวไม่เคยมีการเปลี่ยนหนังแดงสิ้นนะครับ
ใช่แล้วครับอ่ะ
เลขไมล์ครับ
รถคันนี้วิ่งมา 224,923 กิโลเมตรครับ
การันตีไมล์แท้ไม่มีการกรอนะครับ
ใช่แล้วครับ
ถ้าอยากรู้ว่าสภาพของเขาแบบชัดเจนมันเป็นแบบไหนให้ดูรีวิวฉบับเต็มของพวกเราเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ
ในนี้ท่านอาจจะดูได้แค่เล็กน้อยนะครับไม่รู้เรื่องนี่ม่านหลังไฟฟ้ามีมาให้
ต้อง ใช่ครับ
นะครับใช้งานได้ปกติ ดูดิ ของเดิมของเขาเป็นแบบนี้ หาสภาพแบบนี้ยากมากนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่ารถเขาค่อนข้างมีอายุแล้วนะครับพอเป็นปี 97 แล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวท้ายๆมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผม
ไม่เคยผ่านแก๊สนะครับ
ถูกต้อง
ให้ดู เฟี้ยวฟ้าว หาอยู่ให้ไวนะครับผมการันตีว่าวิ่งทางไกลได้นะครับ
ใช่ครับ นี่สภาพภายในทุกอย่างสวยงาม
จะวิ่งขึ้นเหนือล่องใต้ได้หมดเลยนะครับการันตีสภาพให้
ใช่
เป็นไงดูดิ โอ้โห สวยจัดชัดจริงนะครับ ไม่เคยแต่งเติมมาก่อนเลยครับ